สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ก็พามาชมข้าวโพดกันนะครับ นี่คือ NK 6253 นะฮะ นี่ก็ปลูกได้ประมาณ50วันแล้วครับ ฝนก็ตกเมื่อคืนฮะ ก็ปีนี้ก็ถือว่า ฝนดีครับปีนี้ครับ นี่ก็เริ่มออกแอ้นะครับ นะฮะ เริ่มออกแล้ว สูงมากครับปีนี้ นะฮะ ออกแอ้แล้วครับ ประมาณ50วันครับแปลงนี้ เนี่ยออกดอกหัว เดี๋ยวพามาชม ใกล้ๆครับนี่ก็แปลงนี้ก็แปลงหลังบ้านนะ ก็เดี๋ยวพาชมรอบๆเนี่ยแต่ไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับเพราะว่า แฉะครับ ฝนตกเมื่อคืน โอ้อย่างรกครับ นะฮะ เดี๋ยวพามาชม ทางนี้ดีกว่า โอ้ ปีนี้ฝนดีมันก็ งามดีครับปีนี้ นะครับ กำลังท้องเลยฮะ ตอนหยอดก็ใส่รองพื้น 16 20 0 นะครับ ตอนหยอดก็ เม็ดลง2 โล เกือบ3 โล2 โล 9 2 โล 8 2 โล 9นะครับ ฝนตกเมื่อวานนะคืน แฉะอยู่นะครับ โอ้ย <laughs> หมา ตกใจ นี่ครับเดี๋ยว ขึ้นข้างบนให้ดูครับโอ้ยนี่ครับ ถือว่างามดีครับปีนี้ครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ครับ หมาที่บ้านเห่าฮะ สวัสดีครับ